ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหารายการ
เรายังไง
เราต้องมาไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้านี้ให้หมดก่อน
เรื่องราว
เรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะมาก
เหตุการณ์แรก
เหตุการณ์แรกคือว่าเราวันนี้สามเทยคือ feel ว่าขับรถซิ่งสปอร์ตมา
อ่
ใช่
แล้วก็มาที่จุดนัดพบคือเรานัดพบกันที่หนึ่ง
า
อ่
อืม
แล้วเราต้องไปอีกที่หนึ่งอ่ะก็คือนัดเวลากันเรียบร้อยแล้วกระเทยก็คือถึง1กระเทย
า อ่า
อืม
ก็คือถึง2 กระเทยก็คือถึง 3 แล้วกระเทยก็ชอบสนัดกันว่าเฮ้ยลองกด
หนึ่งแล้วก็ถึงสามอ่ะ
map ให้ดูหน่อยว่าอีกกี่นาทีมันถึง
เออเป็นยังไง
จะได้กะเวลาถูก
เพราะว่า เวลาเรามันค่อนข้างเป๊ะกระเทยก็บอกว่า16นาแล้วกูก็นั่งนับว่ามึงมันเกิน16นามา10กว่า
ว่า
อ่า
นาทีแล้วและคือมันมีหลายจุดเข้าใจป่ะวันนี้เราก็เลยคิดว่ากลัวหลง
กระเทยก็ใจไม่ดีกระเทยก็ใจไม่ดี
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยมิวแคปลงไปเลยนะนี่ก็ถามว่าแกเกิน16ที่เดียวกันไหมอ่ะปึ๊บ
ที่เดียวกันไหม
รถตู้มาถึง
คำแรกเลยมิวตะโกนมาอย่าเพิ่งวีนอย่าเพิ่งวีนมันมีเหตุอย่าเพิ่งวีนมึงกูยังไม่ได้วีนอะไรเลยในไลน์ของกูคือแก เกิน 16นาที่เดียวกันไหม
เกิน16 นา อ่ะหรือลองอ่านแบบวีนด้วยหน่อยไหม
เออเราอ่านแบบวีนเราอ่านแบบเสียงวีน
แกเกิน16ที่เดียวกันไหม
อ่ะแล้วถ้าแบบไม่วีนถ้าแบบน้ำเสียงไม่
ก็ได้เหรอ แกก็16อ่ะที่เดียวกันไหมคือวันหลังในไลน์ห้ามพิมพ์ใช่ปะ
เออ
คือต้องใช้วอยเท่านั้น
หรือต้องแก้อะไรใส่คำว่าอะไร
อี
อีอีนะบอกให้ใส่อีอี
ลองอ่านแบบวีนแต่ใส่อีอี
เออลอง
แกเกิน16อีที่เดียวกันไหมงูงี้
เออ
จับมือแล้ว
เมือง
ไปเจออะไรมา
รักภาพในรถตู้ไม่ใช่ว่าเขานั่งพูดนะพอกูเปิดประตูขึ้นมาเขาจะรวดขึ้นมาเลยแกอย่าเพิ่งวีนอย่าเพิ่งวีนกูยังไม่ได้วีนเลยค่ะอ๋อต่อไปนี้ทั้งวันนี้เราต้องพูดคำว่าค่ะขณะเมื่อกี้ถามพี่อู๋พี่อู๋อีกกี่นาทีจะถึงพี่อู๋บอกว่า6ค่ะ
เออ ปวด
อ่ะแต่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นจริงๆ
แล้วอีเนอยู่ไหนอะ
เรื่องราวคือแอดมินไปไหน
มันเชื่อมไปกับเรื่องราวนี้นี่เขาบอกอย่าเพิ่งวีนอย่าเพิ่งวีนมันมีเหตุเยเนโทรไปแล้วก็คือว่าโทรไม่ติดโทรไม่รับสายเลยก็เลยว่าลืมของด้วยอะไรก็คือไม่ได้เตรียมไว้ต้องขึ้นไปเอาเองอธิบาย
อ่ะ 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 ของก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกินน้ำก็ไม่มีกิน
ใช่ อีนี่ก็โทรไปเพราะว่าไม่กู
อ่า โทรหาอีเนก็ไม่รับ
ก็จะให้อีเนกดแมปเหมือนกันก็ไม่รับนะกลัวแล้วอยู่บนรถตู้ก็เลยโทรไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่คอนโดเดียวกัน
ก็ไม่รับ อ่ะ ที่อยู่กัน
ก็เลยให้ไปเคาะห้องปัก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 มันไม่ตื่นอ่ะให้หนูเปิดเข้าไปเลยปะอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงหยุดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วมันพาใครมาด้วยแล้วทำยังไงเดี๋ยว
นอนกกอยู่เหรอ
โอเคโอเครอก่อนละกัน
รอไปก่อน
สักพักตื่นละ
อ่ะแปลว่าวันนี้หายไปหนึ่งคนแต่ใดๆก็ตามนะคะอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญสำหรับเปิดรายการวันนี้นั่นก็คือ
ใช่ แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนถ้าวันนี้เทียบกันนะมีหนึ่งเหตุการณ์มีหนึ่งเหตุการณ์มีหนึ่งเหตุการณ์มีหลายเหตุการณ์อยู่นะ
เออ
แบบเกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมายไม่ได้นัดหมายนะคะเหตุการณ์นั้นก็คือ Welcome back น้องปอนค่ะ ค่ะหลังจาก
แล้วมาได้ถูกวันนะมึงมาได้ถูกวันมึงมาวันที่ยีเนมันหายไป
ใช่ หลังจากที่มีข่าวลือว่าน้องปอนลาออกไปแล้วหรือเปล่านะคะก็ไม่ได้ลาออกนะคะเหตุผลจริงๆก็คือติดผู้ชายอยู่นะคะ
ไม่ได้ลาออก แถลงหน่อยซิว่าไปไหนมา
แถลงหน่อยซิมานี่ซิ
ผู้ชายทั้งห้าผู้ชายทั้งห้าไหน
เราติดผู้ชายอะไรไหนพูด
ทำงานกับกระเทยบ่อยก็เลยผ่านผู้ชายบ้าง
พวกกูก็ผู้ชายค่ะ
ตอนนี้เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ผู้ชายทั้งสามทั้งสี่
มึงก็ทำงานกับผู้ชายค่ะตอนเนี้ยแกอย่าเพิ่งวีนแกอย่าเพิ่งวีน
แกเพิ่งวีนแกอย่าเพิ่งวีนเรากลับมาแล้วแกอย่าเพิ่งวีนเรากลับมาแล้ว
อ่ะ ครบเรื่องราวของการเปิดรายการสวัสดี ค่ะคุณผู้ชมจริง
สวัสดีจ้า
ๆ ลาเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าจะยาวขนาดนี้
เทยเที่ยวไทย